ถ่ายบรรยากาศริมโขง ให้ญาติโยมดู วันนี้กลับมาหนองคายเลยมาเที่ยวฝั่งโขง ก่อนจะกลับขอนแก่น ถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ฝั่งโขง สูงอยู่ดิพี่น้องมันสูงอยู่ดิ เออมันสูง สูงอยู่หุ่นฝั่งโขงหุ่นเห็นบ่ เออไปโขง ก็ถือว่าสูงอยู่ ได้ถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ก่อนที่กลับขอนแก่นก่อนที่เดินทางกลับขอนแก่น โขงภาพที่สวยงาม อาตมาสิลงไปเลาะเบิ่งกันเด้อ ลงไปเลาะเบิ่งฝั่งโขงก่อน โยบรรยากาศฝั่งโขง เออให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ข้างบนก็จะเป็นเวียงจันทน์ บ้านพี่บ้านน้องเฮา ได้ สองตัวนั่นขึ้นมาเด้อ ดูสิขึ้นมาถ้าน้องขึ้นมา ไอ้นินขึ้นมาเร็ว จะกลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วขึ้นมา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  เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กลับบ้านเราแล้ว กลับขอนแก่นเราแล้วขอนแก่นซิตี้แล้ว วัดห้อยละสิฮอดบ้านก็แปรคำหมดแล้วมื้อนี้ ขึ้นรถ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  ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆสองตัวนี่ ตัวไหนไม่ขึ้นไม่ได้ไปดิปล่อยไว้ฝั่งโค้งนี้ดิ อ่าใช่ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งโอ้บรรยากาศงามเนาะคุณโยม อยากให้ญาติโยมมาเห็นจังสวย สวยงาม